วัดไร่กล้วยจัดทำพิธีครบรอบมรณกาล ปีที่แปดหลวงปู่ทอง ปัญญาทีโป หนึ่งร้อยสอง ปีสรีระสังขารไม่เน่าเปื่อย เมื่อเวลา สิบนาฬิกาพระครูมธุรสธรรมภาณเจ้าอาวาสวัดรังสีสุทธาวาสหรือวัดไร่กล้วย พร้อมคณะศิษยานุศิษย์และพระครูสุทธิคุณรังสี หลวงพ่อทอง ปัญญาทีโป หรือที่ชาวบ้านทั่วไปนิยมเรียกกันว่าหลวงพ่อทอง อดีตเจ้าอาวาสวัดรังสีสุทธาวาสหรือวัดไร่กล้วย ได้ร่วมกันจัดงานวันมรณภาพครบแปดปีสิริอายุรวมหนึ่งร้อยสองปี โดยมีดร.ฉวีวรรณ คำพา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และและประธานกรรมการบริหาร บริษัทในเครือฉวีวรรณเป็นประธานในพิธี มีอดีตสสศรีราชา นายหวันเลิศพานิชมาศและนายเอกสิทธิ์อ่ำชะอ้อน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเขตหนึ่งอำเภอศรีราชา นายไพบูลย์เสริมศาสตร์ นายกสมาคมสื่อมวลชนศรีราชา และบรรดาศิษยานุศิษย์เข้าร่วม สำหรับพระครูสุทธิคุณรังสีหลวงปู่ทอง ปัญญาทีโป เกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ปีจอ บิดาชื่อนายศรีก้านบัว มารดาชื่อนางไผ่ก้านบัว เป็นชาวอำเภอพนัสนิคม ตำบลหนองปลือ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมดเจ็ดคน หลวงปู่เป็นบุตรคนที่สี่ ในช่วงชีวิตที่ท่านครองเพศฆราวาสนั้น ได้ช่วยบิดามารดาประกอบสัมมาอาชีพ ตามประสาสุจริตชนทั่วไป จากนั้นจึงได้สมัครเข้ารับราชการทหารเป็นเวลากว่าสองปี ภายหลังที่ท่านใช้ชีวิตเยี่ยงฆราวาสมาอย่างโชคโชนแล้ว หลวงปู่ท่านจึงคิดจะบวชเพื่อแสวงหาสัจธรรม และตอบแทนพระคุณบุพการี ท่านจึงตัดสินใจเข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ณ พัทธสีมาวัดเนินสังสกิตตาราม ตำบลบัดหลวง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี โดยมีพระอุปัชฌาย์คือพระครูเจียม วัดหลวงพรหมวาส พระกรรมวาจาจารย์ คือพระมหาเที่ยง วัดกลางทุมมาวาส พระอนุศาสนาจารย์ คือพระอธิการเอียง วัดไร่หลักทอง โดยได้รับฉายาว่า ปัญญาทีโป แปลว่าผู้มีปัญญาดุจแสงสว่างแห่งดวงประทีป News24 จารุสุขศรีภาพข่าว ลิลาทิพย์ศรี รายงาน